โอเคผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมในคลิปนี้ผมจะมาเล่นซองควงแรปเปอร์นั่นเองที่ผมได้บอกไว้ในคลิปที่แล้วนะว่าจะมาเล่นซองควงแรปเปอร์นะครับทุกคนโอเคเรามาซื้อกันเลยดีกว่าซึ่งผมยังไม่มีนะเอามา1กล่องขอให้ได้เลยสวย24ชั่วโมงเล่นได้โอเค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 เพราะว่าปกติผมจะสุ่มได้เป็น VS ไง เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าเราใส่อยู่หรือเปล่านะลูกซองควงอยู่ไหนวะอ๋ออันนี้นะครับทุกคนโอเคใส่อยู่ถือมาเลยโอเค นะครับผมมา ไปดูในเกมกันเลยดีกว่าว่าเราจะไหวหรือเปล่าลูกซองควงแรปเปอร์ทั้งเกมไปกัน เพชร Free Fire ลดราคาพิเศษ 1,052 เพชรจาก 300 บาทเหลือ 99 บาทรอเวลาเปิดขายทุกคนมาซื้อกันเลยใช้เพียง UID เท่านั้นซื้อแล้วรอเพชรเข้านะทุกคนเพชรเข้าแล้วได้จริงๆลดราคาวันละ1รอบเท่านั้นเว็บ Nookerzone รับเติมเพชร Free Fire ใช้เพียง UID มีรหัส Free Fire ขายเพียบงบน้อยหลักร้อยก็มีสนใจเข้าลิงก์ใต้คลิปหรือค้นหา Nookerzone ได้เลยมาครับทุกคนวงฟ้านี่แหละน่าจะมีซองควงให้เรามากที่สุดละแต่ว่าเหมือนเพื่อนจะตามผมมาไม่ทันนะดิ ผมได้เจอ1415แน่เลยวะ8 2ตี้เลยหรือเปล่าเนี่ย ยิงกันไปก่อนนะเพื่อนอย่าเพิ่งมายิงเรานะ พวกนายต้องยิงกันก่อนอย่าเพิ่งมายิงเรา เราต้องเจอปืนก่อนนะ โอ้โหเยอะเลยวะ เยอะเลยนะ ได้ละได้ละ มา ไม่โผล่ไม่มีไม่เจอฝั่งนี้ เฮ้ยไม่ดาวด้วยทุกคน ผมว่าผมโดนเล่นแน่เลยวะ มันยังไม่ยิงกันเลยนะ มันน่าจะมีเกาะแล้ววะ ผมยังไม่เจอเลยดิ เกาะอยู่ไหนวะ เฮ้ยนี่ไงเกาะโอเค เฮ้ยฝั่งนี้มีฝั่งกับเพื่อน เฮ้ยเพื่อนเรายิงหลังให้ได้นะ แต่ว่าไม่โผล่ให้เรายิงดิ เดี๋ยวยิงช่วยเพื่อนก่อนนะดาวสวย ซ้ำไปเลย มันยิงกันแล้วฝั่งนี้โอเค มาได้เวลาของเราแล้วทุกคน ได้เวลา ออกร่าเฮ้ยนี่ไง อ้าว มีคนนอน เฮ้ย กูงงเลยไอตัวหนึ่งติดสุญญ์ไอตัวนอน หมดแล้วหรือเปล่าเนี่ยไม่มีเสียงอะไรเลยอะ ดูทรงหมดแน่เลยวะ <laughs> โอ้โหอยู่ดีได้คิวฟรีได้คิวฟรีหนึ่งตัวแล้วก็ไอตัวนี้ก็ลงไปนอนซะแล้ว โอ้ งงเลยครับทุกคน ผมเนี่ย งงจัดนะเดี๋ยวผมเก็บอะไรมาวะ เดี๋ยวผมซื้อได้ดีกว่าวะ รีบเล่นนี่ไงอยู่ใกล้ๆเลย อยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆว่าอยู่มันจะไปไหนหมดต้องอยู่แถวนี้แหละ อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลแถวนี้หรอก มันจะวิ่งมาสลิงนะ น่าจะมาสลิงแน่เลย ไม่งั้นมันก็จะว่ายน้ำไปอ่ะ หรือว่ามันไม่ไปไหนเลยวะ อยู่บ้านแถวนี้แหละแถวนี้แหละ มา อยู่แถวเนี้ย เพื่อนนายไม่รอดแล้วล่ะ มามอบเลยดีกว่า อยู่ในบ้านหลังเนี้ย ใช่ มา อ้าว
ขอของหน่อย
อ๋อนั่นไงนู่น ไปไหนเพื่อน ไม่รอดนะ ดูขนาดนี้ไม่รอดแล้วล่ะเพื่อนผมก็ดักอยู่ข้างหน้า ไม่รอดครับไม่รอดไม่รอด ไม่มีอะไรที่คิดว่าจะรอดได้แล้วล่ะ จะสวนผมเฉยเอาจะสวนผมเฉยเอา เรียบร้อยหมดตี้ครับ ซองควงยังไม่ได้เฉิดฉายเลย อะไรวะ ผมเก็บไป3 คิวเพื่อนเก็บไป1แค่1ตี้เองนะ โอเคเพื่อนชุบละ ซื้อล่าซื้อซิปต่อโอเค ตรงไหนอยู่อีกเมืองนึงโอเค ไปครับเพื่อนอย่าไปรอช้า มันมาจริงว่ะทุกคนดักสะพาน เจอดักสะพานละไม่ได้เล่นชาร์จเลยได้ยิงไกลกันแน่ มันชุบเหรอเฮ้ยเดี๋ยว ขนาดนี้เนี่ยนะเพื่อน
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
เดี๋ยว เพื่อนเก็บไปแล้ว อะไรวะ จะให้ผมยิงหน่อยก็ไม่ได้นะเพื่อนนะ อะไรเนี่ยเพื่อนไปซื้อล่าใหม่ดีกว่าว่ะเฮ้ย ซื้อมาอยู่ใกล้ๆเลย ไปเพื่อนไปโชว์เลยไปผมไม่ไปละไปเลย ไปเลยยิงมันนั่นแหละ ไม่ต้องให้ผมทำอะไรเลยนั่นล่ะ สวยให้ผมซื้อล่าให้ก็ดีละ ซื้อล่าแบบ ซื้อล่าแต่ว่าไม่ต้องไปยิงเฮ้ยดีอยู่นะ <laughs> อะไรครับเนี่ยซื้อมากี่ครั้งแล้ว ตอนนี้อยู่ไหนใกล้หรือไกล เฮ้ยอยู่ไกลอยู่อู้อยู่ตั้งไกลวะ
ล็อกคลังแสงแล้ว
ไกลจัดเลยเฮ้ยเบอร์3เบอร์4เอาเลยวะ มาเพื่อนเอาก็เอาวะ รีบอยู่รีบอยู่กำลังรีบวิ่งเว้ย อยู่ข้างหน้าเลยเฮ้ยนี่ไง มาดาว2 เม็ดพอ
Quadra kill.
ไหน นี่ไงข้างหน้าโอเคเอาเลยเพื่อน มันจะวับกลับแล้วเนี่ย เอ้า4 เม็ดไม่ตาย เพื่อนรัดผมซะงั้น โอ้โหยัดไปตั้งเยอะเฮ้ยมันมาแล้ววะไอตัวนี้ เพื่อนเราจะเล่นอีกแน่มา เหมือนมันอาจจะมีตัวบนฟ้านะหรือเปล่า เบอร์3ไปกันดีกว่าวะเราเก็บคนละ4 คิวแล้ว ทีมเวิร์กจัด เฮ้ยมันมาแล้วว่ะมาไวด้วยเพื่อนผมค้ำหน้าไหวปะเนี่ย รถด้วย เอารถอะไรเนี่ยเพื่อน อ่ะมา เอาเข้าบ้านไปละ เพื่อนอยู่บ้านหลังนี้เพื่อนอยู่บ้านหลังนี้ ดาวหนึ่งมาไม่คันหนึ่ง เอายังขับรถอันนี้มาดาวไปดิ เอาอีกคันอีกตัวหนึ่งเอาดาวเข้าเลยเพื่อนเข้าเลยเข้าด่วนๆ
ขอของหน่อย
มา เอา
Dominating.
ดาว เดี๋ยวอีกตัว
Unstoppable.
เฮ้ยไม่ตายชิบหายแล้วถึกจังวะ ถึกไปไหนอุ้ยโอ้ ตาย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  ไหนวะ อีกฝั่งนึงอยู่ไหนตัวไหน
กำลังยึดจุดชุบชีวิต
หลังหินหรือเปล่า ไหนวะ ไฟต่อก็ได้นะเนี่ย ยังไหวนะ
กำลังยึด airdrop
นั่นไงเจอละ ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้เพื่อนเพื่อนไปเลย ผมโค้บให้ มา เอาดาวสวย ไอตัวนี้มันขับรถอะไรของมันมาว่าจะมาชาร์จผมไม่ตีเนี่ยงงจัดเลยอะ หมดตี้ซะงั้นฮะโดนยิงไกลโดนยิงเอ้ยมีตัวอีกเพื่อน อ้าวดาวแล้วนี่ว่า เอาเรื่องว่ะเกมเนี้ย หาล่าต่อดีกว่าเหลือ14คนน่าจะตึงอยู่นะคนที่เหลือเนี่ย ไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนกันบ้างนะ ไหวอยู่แล้ว ใช้ได้ดรอปหรือเปล่าเอ้ยนี่ไง เดี๋ยวฝั่งนี้มี โอ้ยไม่ตายไม่ตายไม่ตายเฮ้ย อะไรวะ ไม่โดน เฮ้ย มันวาร์ปหนีผมไปแล้ว โอ้ยนี่ไง ฝั่งนี้ยังมี โดน เพื่อนโดนโดนโดน เข้าเลยเพื่อน จะดาวแล้ว เข้ามันเข้ามัน สวย
คิวคูลดาวอยู่
ฝั่งนี้ล่ะ เฮ้ยนี่ไง เจ็บหนักนะ ไปก่อนไปก่อนไปก่อน ไปช้ามันก่อนไปช้ามันก่อน มา เล่นไกลไม่ค่อยถนัดว่ะโอ๊ย จัดผมยังวิ่งไม่คล่องเลยเนี่ย เดี๋ยว นี่อะไรของมันวะ ดาว ดาว มีตัวลง ลงไหน มีตัวอีกนะ นั่นไง เอาดาว เฮ้ยเดี๋ยวตัวนี้เป็นเลยว่ะ เอาตาย ชิบหายแล้วกูจะตายแทนแล้วเนี่ย ศูนย์สกาหมดแล้ว มา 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 มา
Killing spree.
ขอของหน่อย
อ้าวไอตัวไหนเนี่ย อ้าวดาว
Killing spree.
ชุบไม่ได้จริงเพื่อนเฮ้ย ได้อยู่หรือเปล่าวะ ชุบได้ผมตายแล้วเนี่ย ตายหรือเปล่าวะแต่ไม่เป็นไรชุบเพื่อนก่อนดีกว่า ไม่รู้ว่าจะเข้าได้หรือเปล่านะ แต่เพื่อนต้องเข้าได้อะ ประตูวาร์ปมาประตูวาร์ปมาเพื่อน เพื่อนไวๆเพื่อนผมว่าเราไม่รอดแน่เพื่อน
ขอของหน่อย
รอดไหมเนี่ย ผมว่าน่าจะรอดนะผมมีรถอยู่ หรือเปล่า หรือเปล่าวง เฮ้ยมอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์เอามอเตอร์ไซค์ดีกว่าวะ เฮ้ยเดี๋ยวพันยาดิเฮ้ย พันยาด่วนๆเลย โอ้โหไม่ทันนะเนี่ย โอ้ชิบหายแล้วเพื่อน รถกูไอ้เหี้ย ตายไปซะมึงอ่ะ อ้าวกูก็ตาย เฮ้ยมันได้งี้ดิ มันได้งี้ ตายอนาถจัดเลยอ่ะเขาวงไม่ทันวงมันหนีอ่ะ เรามาดูความหวังของเพื่อนเราสองคนเอ้ยเพื่อนมีเหรียญอยู่ชุบผมชุบได้ชุบผมเพื่อนได้นะเนี่ยเพื่อนต้องชุบแล้วจังหวะนี้ ไหวเพื่อนมีเหรียญคนละ ชุบได้ทั้งสองคนเลยนะ เพื่อนต้องชุบผมแล้วเบอร์สาม เบอร์สามเบอร์สาม มา เบอร์สามชุบใครเอ๊ะมีตัว เพื่อนไม่สนครับจังหวะนี้ชุบอย่างเดียวโอเคสวยขอบคุณมากครับ มาเราจะมาเก็บแชมป์กันเกมนี้ เราจะมาเก็บแชมป์กัน ชุบได้หมดเลยสวยเลยดีผมอุตส่าห์ไปชุบเพื่อนเลยนะ แบบนี้มันต้องตอบแทนกันอยู่แล้วล่ะ เรามาลงตรงที่คนเยอะๆกันดีกว่าว่ะทุกคนมันจะได้นัวๆสักหน่อยนะ แต่ว่าจะไม่ตายอนาถเหมือนเดิมหรอ โอ้เยอะเลยนะ ไม่ใช่เล่นๆนะทุกคน เอ้าตายเฉย ตายผมเฉยเลยโอเคสวยสวยมากตายผมเฉย เฮ้ยเพื่อนเราเก็บแชมป์กันดีกว่าว่ะตัวสุดท้ายว่ะเพื่อน
ของหน่อย
ผมเหมือนผมจะรู้นะว่ามันอยู่ไหน มาเอ้ยข้างหลัง เพื่อนปล่อยมันตายหมดเลยปะ ไหนวะ ไหนวะไหนวะ อ๋อนี่เหรอ นี่ปะ เรียบร้อย เอ้า เดี๋ยวนึกว่าชนะแล้ว มันยังมีเกิด บนฟ้านู่น โอ้โหจะรั่วเลย โอ้โหกูนึกว่าชนะแล้ว เดี๋ยวยิงฟาร์มัสได้เป็น เอาคนพิการฟาร์มัสเอาคนมาเล่น
ขอของหน่อย
เอาคนเล่นฟาร์มัสพิการมาเล่นจะรั่วเลยเอาดาว มาตัวสุดท้าย เพื่อนไหวอยู่แล้วล่ะหรือว่าเพื่อนไม่ไหววะไม่ไหวโอเค นี่แหละชนะจริงๆ คุณนึกว่า ดีนะผมมายืนตายหมอกอยู่ตรงนั้นอ๋อ ผมปล่อยจอแล้วผมวางจอผมวางมือถือแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย นึกว่ามันชนะแล้วเพื่อนก็ยืนแอกเหมือนกันนะทุกคนจะเลื่อเลย ผมคิดว่าสองของนี้ดีกว่าสองของเวล7ผมอยู่แล้วนะครับทุกคนนะสำหรับคลิปนี้ถ้าไม่สนุกหรือสนุกยังไงต้องขออภัยทุกคนด้วยจริงๆนะถ้าคลิปนี้มีสนุกก็ยังต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับผมพวกเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับผม